สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการทำนายคนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน เรามาดูกันนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี คนไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ ให้ระมัดระวังค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกลค่ะ ช่วงนี้วาดหวังอะไรไว้มันเหมือนไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ หรือคนมีคู่ระมัดระวังเกณฑ์ความห่างเหินเกิดขึ้นในระยะเวลานี้ค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือจากหญิงสูงวัยค่ะ สิ่ง ความผิดหวัง สิ่งไม่ดี สิ่งที่คาดหวังไว้ไม่เป็นดังใจ ระมัดระวังเกณฑ์ความผิดหวังด้วยค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจ แต่บางครั้งก็ไม่สามารถพูดกับใครได้ เพียงได้แต่เก็บไว้ข้างใน แต่มหาเดวีว่าบางทีเราพูดออกไปมันก็เหมือนการระบาย เพราะฉะนั้นความเครียดความวิตกกังวลใจ พยายามควบคุมแล้วปล่อยวางให้ได้ค่ะมันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล บุญบารมีที่ทำไว้ไม่หนีหายไปไหน แต่ยังคงอยู่กับเรา เพื่อรอคอยที่เราจะได้ใช้ค่ะ คนอายุน้อย ลูกบุตรบริวารจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ อุปสรรคปัญหาจากคนอายุน้อยกว่าค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ เงินก้อนใหญ่อาจจะเป็นจากโชคลาภจากเงินที่ลงทุนไว้ หรือ เป็นการขายข้าวของเงินทอง การขายที่อยู่ การขายที่ดิน การขายบ้าน คือเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกอย่างจะแก้ไขอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ จะได้โชคจากคนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อยจะนำโชคมาให้ บุคคลนี้อาจจะเป็นคนคนเดียวกัน หรือคนละคนก็ได้ค่ะ จะได้ทั้งทุกข์และสุขกับบุตรกับบริวารค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่ยังไงก็ตาม คนวันศุกร์ก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอย คุณรอคอยใครอยู่ คุณจะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกลค่ะ เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์มีคู่ แต่คนมีคู่อาจจะมีอุปสรรคในความรักค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้ การเงิน เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในมือ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เกณฑ์ของความรัก คนมีคู่ อาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินเกิดขึ้น คนที่ยังโสดอาจจะพบเจอใครบางคนที่เป็นคนที่คุณถูกใจค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ถ้าหากเราไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวังค่ะ จะได้โชคจากทางไกล การเดินทางไกลต่างประเทศจะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ